อ้าวคู่ต่อไปนี้รอดูเหลือเกิน
ผมเองก็รอดูเหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวก็รู้
ไม่ได้ยุให้คู่นี้ได้เจอกันเลยจริงๆมันเป็นโชคชะตาของพวกเขาทั้งคู่จริงๆนะครับผม
จะโดนเด็กตบหรือเปล่าครับผม
พวกผมไม่เคยยุให้เขาเจอกันเลย
มา เข้ามาเลย
เฮ้ยคุณไปจับเด็กคุณนี่เด็กผม
โอเค
เฮ้ยคุณกับผมคนละฝั่งกันแล้ววันนี้มาดิยักษ์มาดิ ยักษ์มาดิคุณไม่ต้องไปคุณ
โอเค คู่นี้ ไอ้เย้ยเดอะฮักกับแจ็คเกอร์นอต
อันนี้ ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้องถือเป็นน้องใหม่ในทีมผม นะครับผมแล้วทางนี้นะครับ
อันนี้ก็ เป็นช่างตัดต่อประจำทีมผมเหมือนกันครับผม
ได้ข่าวว่า ตบผมหน่อยปุ๊บลง TikTok เลยผมก็เลยบอกเอ้ย ช่วยเคลียร์พี่หน่อยแล้วกันเคสนี้
เฮ้ย เด็ก17เองนะถ้ามึงโดนเด็ก17ต่อยเนี่ยไอ้กูแขวนนวมอ่ะ
มึงจำไว้นะเว้ยแนวทางมวย street ของเราอ่ะ
ไม่ได้กดดันนะกลับไปชงกาแฟต่อ
แล้วเราตบทีมชาติเหรียญทองได้อ่ะ เป็นเกียรติกับตัวเรานะเว้ย
โอเคมาเราถ่ายรูปก่อน
กูยุให้เละหมดแหละไอ้สัส
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight X กีฬามาร์เก็ตขอบคุณสถานที่ตลาดกีฬามาร์เก็ตด้วยนะครับผม ทางด้านซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
เอฟเป็นครับ
มาทีมไหนบอกเขาหน่อยสิ
Mr. Fight ครับ
โหทีม Mr. Fight ขอเสียงหน่อยได้ไหม ขอเสียงหน่อยได้ไหม
ไอ้ยักษ์เดี๋ยวมึงบอกชื่อทีมมึงไป
ขวามือครับชื่ออะไรครับ
ยักษ์18ครับ
เฮ้ยเอาเปลี่ยนแล้วตอนแรก17ตอนนี้เป็นยักษ์18แล้วโอเคยักษ์18มาทีมไหนบอกสิ
มิสเตอร์เสงครับ
มิสเตอร์เสงนะครับผม
มิสเตอร์เสงเป็นไง
เมียเป็นเอฟ
เดี๋ยวก็รู้เขาไม่ได้ดูกันที่ชื่อไอ้หนู
จริงๆนะระหว่างเด็ก18กับคนอายุจะ30เนี่ย ถ้ามันโดนเด็กต่อยเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนนะไม่ได้กดดันนะ ไม่ได้กดดันนะโอเคนะโอเคมา ส่วนรวม
พี่เอ็กเพนบอกไอ้น้ำหวานที่กูให้เมื่อกี้คืนกูมานะ
เชิญกรรมการนนท์ครับผม
ยับ
18ให้ตัวมาเริ่มเลยเนี่ย แจ็คกันน็อต เฮ้ยอย่าให้เสียชื่อทีม เด็ก18ขอวัดเหรียญทองหน่อยวะ ชุดธรรมดาก็ขยับลากยากแล้วมันใส่ขายาวใส่เอียบด้วย ไอ้ยักษ์กูไอ้เหี้ยถือไปกูต้องเชียร์ทีมกูดิ
ยักษ์อย่ายึกยักยักษ์เดินเข้าตัดได้เลย
ระวังให้ทอยนะครับระวังให้ทอยนะครับผม
ไม่ต้องเล่นเชิงยักษ์เดินเข้าไปบูเลย
ย้ำตามไปย้ำตามไปไอ้เป็น
เฮ้ยมีเทนอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้าทีมผมชนะทีมคุณอ่ะคุณเสียเท่าไหร่คุณไม่เสง
เอาได้เอาได้ เอาได้
ผมเสีย10,000คุณเสียเท่าไหร่
จะอะไร
ฮะ
คุณพูดอะไร กลัวจะสู้ไม่ได้ดิ
1 นาทีผ่าน1 นาทีผ่าน
อย่าไปเกมกรณียักษ์สู้ไปเลย เฮ้ยอย่างนี้มวยฉลาดดีกว่า
กูเชื่อแล้วทีมมาเสงเนี่ยทั้งกอดทั้งมุดอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
เดือดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวคู่นี้ต้องมี3 ยกแล้วกูว่าเนี่ย
ยักษ์
ไปถอยครับลงครับถอยถอยครับผม
โดนอะไรกันโดนอะไรกัน
ถอยครับถอยครับ เอากลับเอากลับเอากลับ
เอาผ้าเช็ด
สปอนเซอร์เราไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจครับอันนี้อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุครับผมอุบัติเหตุ
เอาผ้าเช็ด จังหวะมุดหรืออะไร
ไหว
ทุกอย่างเอาทุกอย่างจริง ไม่ไหวก็
มาดูกันต่อครับผม บอกกติกาที่เราจะได้ 5,000 นะครับผม ต้องโดนอาวุธจนยอมน็อกนะถ้าเหนื่อยไม่นับนะครับผม โอเคนะครับ เหนื่อยและยอมไม่ถือว่าน็อกนะ
ติดในไม่ต้องเล่นอย่างนั้นนะเล่นกูยังนะ
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วครับเดือดแล้ว เดินตั้งนานก็จบแล้วไปจืดโอ้ยแยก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  เดือดเกิน
แม่งจะหมดเวลาแล้วกูไม่ทำหัวทำหน่อยวะ ขอโทษขอโพยกันนะผมจังหวะ
เอา โอเคครับผม
มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะมันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
มอบเหรียญครับมอบเหรียญ
มองกล้องครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ยังไม่ได้เสื้อ
เอาไปแจก